สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูปูก็มีสตอมารีวิวนะคะ สตรอเบอรี่ค่ะนะคะ ซึ่งเป็นของฝากจากเกาหลีนะคะ จะมารีวิวให้ฟังว่ารสชาติเป็นยังไง ก่อนจะรีวิวต้องชิมก่อน อืม จะบอกว่า รสชาติ หวาน ออกหวานนะคะ แต่ว่าหวานไม่มาก หวานละมุนละมุนนะคะ ไม่เหมือนสตรอเบอรี่บ้านเรา ไม่เหมือนสตรอเบอรี่ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ ทางนั้นเขาจะออกแบบ ไม่รู้ว่าที่ซื้อกินตามห้างเนาะ มันก็จะแบบรสจัดอะ เปรี้ยวจัดแต่ไม่ได้เปรี้ยวปี๊ดนะ ก็เหมือนสตรอเบอรี่อะ แต่อันเนี้ยมันจะออกหวาน เพิ่งเคยกินเนี่ยสตรอเบอรี่หวาน อืม ใช้ได้ค่ะ ใครไปเกาหลีอีกก็ยินดีรับของฝากนะ โดยเฉพาะสตรอเบอรี่เกาหลีนะคะ อร่อยดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ